เจอแล้วครับปลานิลใหญ่ครับพี่น้อง เออ โอ้เกือบขาด ใช้สวยมาก ใหญ่จัด ลำตะคองน้ำยังไม่ทันใสนะครับมันจะเป็นเม็ดเขียวๆอยู่ ข้างล่างก็ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ดำตามต้นไม้มีฉากบังอย่างนี้ก็พอมองเห็นอยู่ครับ วันนี้ก็มาลอง วันแรก ค่อยๆดำไปดูครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่า ขึ้นมาแล้วก็เกาะ บอร์ดเกาะแกลลอนพักเหนื่อยอย่างนี้นะครับ เวลาเราอยู่กลางน้ำ ต้องเอาแกลลอนกับบอร์ดพวกนี้ไปด้วย มีประโยชน์ตรงนี้แหละ เจอแต่ปลาตะเพียน ปลาใหญ่ไม่เจอปลาตะเพียนน้อย ให้ดำเลาะๆไปทางนู้น ปลานิลเหรอ ฮะ ตัวใหญ่เปล่า โอ้ เข้าหลุมเหรอ เอออุ้มได้ตัวหนึ่งแล้วด้วยนะครับ ฮะ เออเออ อุ้มได้ตัวหนึ่งละตัวใหญ่ ปลาหลุมมาเหรอ อุ้มได้สองตัวแล้วตรงนู้นน่ะ ผมยังเห็นปลาจักตัวเลย ดูปลาตาดีกว่าครับ <laughs> ปลาตาใส่มอง ตาใส่มองปลาขาวปลาตะเพียน มองจักเซนตา
อ่าถึงครึ่ง
มองห้าเซน ปลาตะเพียนติดดีนะ
ได้ตัวยัง
ยังยังไม่เห็นปลาจักตัวเลย อุ้มมันได้สองตัวแล้วนะ <laughs>
อยู่ที่คนหมานไม่หมานเลยคนไหนลง
เออ นั่นเดี๋ยว เออเห็นไหมครับโอ้ปลาเป็นคู่เลย ได้อีกแล้วมั่งไอ้อุ้มอ่ะอู้อ้าวอู้อ้าวอ่ะ เออเห็นไหมพี่น้อง ปลาติดตีบติดติดทีเดียวเป็นคู่เป็นคู่นะมันฝูงนะปลาพวกเนี้ยเนาะ เดี๋ยวไปดูอุ้มเลย อุ้มมันแต่อ้วอ้วดูเดินไปได้ปลาแล้วมั้งด้านน่ะ ได้อีกแล้วมันอ่ะ เป็นยังไง อะไรยิงเอายิงเอาเว้ย
เดี๋ยวเข้ามานั่น นั่นน่ะไปไปกอหนามอะของ
ไหนอ่ะ
นั่นกอหนามอะ
เนี่ย
มันเป็นตะลุก
มันเป็นร่องคลองเหรอ เนี่ย
มันขึ้นมาจากตะลุกกันนะ
เออ โอ้แน่นอนแน่นอนสามตัวแล้วบ่ เออ แน่นอนว่ะอุ้มนะ ลองดูพี่น้อง ตัวน้อยอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ ตัวใหญ่ ตัวน้อย เห็นนะ เห็นมาแวบๆ ไม่รู้ กูถ้ากูเลือกได้กูยิงแล้ว เออนี่ก็หลุมมันเนี่ย เออตรงนี้มีหลุมเปล่าอ่ะ ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ได้ตัว <laughs> ไอ้อุ้มแม่งล้อกูเฉยเลยยิงลูกมันสัตว์ น้ำขุ่นโคตร ปลาตีลงตุ๊บตับตับอยู่หน้านี่นี่ไม่มีปัญญาเอามัน ตามเอาตามปามมันเขานี่นะพี่น้อง จะได้น้ำขุ่นครับ ใส่คนนี้ขึ้นจะคักเดียว จะออกไปข้างนอกดีกว่าน้ำลึกๆน่าจะใสหน่อย เจอแล้วครับปลานิลใหญ่ครับพี่น้อง เออ โอ้เกือบขาด ใช้สวยมาก ใหญ่จัด มาด เอาละครับเปิดฤดูกาลครับปีนี้ครับ โอ้โห พี่น้อง เห็นหัวขาวๆมา สุดยอด เปิดฤดูกาลดำน้ำปีหก สี่นะครับ มาแล้วครับพี่น้อง สวยงามครับเกือบไม่โดน <laughs> นี่ สุดยอดตัวใหญ่จัด ดูปากมันพี่น้อง สุดยอด โอ้ป่าหน่อย หนาวครับ วันนี้ตัวเมีย เห็นน้ำดำขาวๆยิงไปตัวเล็กนิดเดียว ไม่ได้ยิงมันเลย ไม่ไหวแล้วพี่น้อง เอา เย็นเกิน ดำลงไปแล้วมันเย็นมันปวดเก่งมัน ท้องอะไรเก่งไปหมดเหมือนจะเป็นตะคริวอ่ะ ผมไม่ไหวแล้ว ผมกลับดีกว่า โอ้ลอยกลับไปนู่น ท่าเรืออยู่นู่น ไม่ไหว สู้ความเย็นไม่ไหวครับ โอ้ ปวดท้องเลยอ่ะเก่งเหมือนท้องมันจะเป็นตะคริวอ่ะ กลับก่อนกลับก่อนไม่ไหวแล้ว
นี่นะครับผลงาน เปิดฤดูกาลดำปลาของลำตะคองวันแรกนะครับ ผมก็ดำน้ำวันแรกของปีหกสี่ด้วยนะครับ ได้ตัวเดียวครับวันนี้ ดูหางมัน <laughs> ไม่ต้องสืบว่าใหญ่ขนาดไหนแค่มือกับหางมันนี่ มือผมกับหางปลา สำหรับวันนี้ดำน้ำยิงปลาครั้งแรกก็ได้ตัวอยู่ครับหนาวเกินมาลงน้ำก่อนค่ำประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็พอได้ตัวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดำต่อพรุ่งนี้จะดำตั้งแต่ สี่โมงเช้าประมาณนี้สามโมงสี่โมงเนี่ยจะลงเลย คอยดูคลิปอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็ได้สามตัวอ่ะหนาวเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับมันจะเป็นคลิปของวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย <laughs> ยังสดยังสดยังสด ดูครับ ปลาสดสดปลานิลครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ใครต้องการฟิน ก็ทักมาได้นะครับอุปกรณ์ดำน้ำยิงปลาเอกไดวิ่งนะครับ